เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มจะทำอาชีพขนมครกและกำลังจะหาซื้ออุปกรณ์ขนมครกเช่นสายแก๊สวาล์วแก๊ส วันนี้นะครับวันนี้ลุงตู่ก็จะมาแนะนำสิ่งที่ต้องห้ามซื้อห้ามใช้นะครับสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มหัดทำขนมครกนะครับเพราะสิ่งนี้นะครับมันจะเป็นอันตรายมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ สิ่งนั้นก็คือ นี่ครับ คือวาล์วแก๊สแบบนี้เห็นไหมครับ วาล์วแบบนี้ครับเขาเรียกว่าวาล์วแรงดันสูงนะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมาะกับเตาขนมครกนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ เพราะว่าแรงดันแก๊สนะครับ มันจะออกมาเยอะมากๆครับและเร็วมากๆสำหรับ เตาขนมครกนะครับ เพราะชุดนี้นะครับแบบนี้นะครับ มันจะเหมาะกับพวกอาหารตามสั่งหรือพวกไก่ทอดมากกว่านะครับ มันจะไม่เหมาะ เพราะเวลานะครับที่เราเปิดแก๊สนะครับ ที่เตาขนมครกแก๊สมันจะออกมาเร็ว เมื่อแก๊สออกมาเร็วนะครับ และมือใหม่มักจะจุดแก๊สไม่ทันนะครับ เมื่อจุดแก๊สไม่ทัน แก๊สมันออกมาเยอะ เมื่อเราจุดปุ๊บ มันจะบึ้มขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันอันตรายมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนถ้ามืออาชีพแล้วนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ จุดคล่องจุดไว้แล้วมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่มือใหม่จะจุดแก๊สช้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวแก๊สแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คือแรงดันสูงหรือหัวฟู่นะครับ ห้ามซื้อมาใช้โดยเด็ดขาดนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน แรงดันแบบไหนนะครับ หัวแก๊สแบบไหน เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวลุงตู่จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่าต้องหัวแก๊สหรือวาล์วแก๊สแบบไหนครับ ถึงจะเหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ ส่วนคลิปนี้ลุงตู่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมครับ ห้ามซื้อมาใช้เด็ดขาดครับ หัววาล์วแก๊สแบบนี้นะครับเพื่อนๆ